อ่ะนะครับผม สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ EA Sports FC Mobile SEA Creator Clash ครับ วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สอง แล้วครับ ซึ่งเป็นวันที่พวกเราจะรู้แล้วว่า Creator คนไหนจะคว้าแชมป์รายการนี้ไป อ่ะ วันนี้อย่างที่บอกไปคือเรา มีคนไทยทั้งหมด หก คน ซึ่งของเราเนี่ยตอนนี้ได้ลุ้นอยู่หลายคนเลยครับ ที่จะเป็นแชมป์ในวันนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะสำหรับรายการนี้ครับ ยังไงฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กันไปยาวๆ ซึ่งวันนี้รางวัลใหญ่คือเสื้อลิเวอร์พูลนะ ของแท้จากพรีเมียร์ลีกหนึ่งตัว แล้วก็มีโค้ด แจกเหมือนเดิม สามสิบ โค้ด แล้วก็จะเป็นโค้ดใหญ่โค้ด global ที่จะเป็น โค้ดที่เป็นแจกทั้งเซิร์ฟได้ใช้หมดเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ไปดูกติกากันก่อนดีกว่าครับ ผมว่ามีอะไรบ้างสำหรับ การแข่งขันรายการนี้ครับ นี่ครับผม สรุปนะครับ เรื่องกติกาต่างๆ เยอะแยะมากมายของรายการนี้ เดี๋ยวพี่จะสรุปคร่าวๆให้ครับ วันนี้ครับจะเป็น Match Day สอง นะครับ วันที่ สาม มกราที่เราเห็นอยู่ด้านขวานะครับ ก็รายการนี้จะมีผู้แข่งขัน สิบสอง คนนะครับ แต่ละคนจะได้ หนึ่ง ทีม ในพรีเมียร์ลีกไป ซึ่งเราเห็นละว่าใครได้ใครบ้าง ตั้งแต่จะจับสายจับฉลากวันแรกละ ก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้ที่นำอยู่ก็จะเป็นต่อต้นนะ ต่อต้นนะครับ ที่เล่นนิวคาสเซิลนะครับ นี่ครับ แล้วต่อมาครับ นี่คือสโมสรทั้ง สิบสอง สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่ทั้ง สิบสอง คนได้ไป อาร์เซนอลนี่จะเป็นพี่บักโจ้นะครับ ส่วน ลิเวอร์พูลนี่ ลูกพี่เมฆนะครับ เวสต์แฮมน้องทราย แมนยูนี่เป็น จี เค พี Channel ไบรตันนี่เป็นเดียโก้เมง แล้วก็นิวคาสเซิลนี่จะเป็นทาง ต่อต้นนะคะนะครับ ส่วนอีก หก สโมสรที่เหลือก็จะเป็นของอินโดนีเซีย